ป่นกุ้งนะครับ ใส่กับปลาซิวนะครับ หน้าตาของป่นกุ้งใส่กับปลาซิวนะครับตำใส่กันน่าจะปลาซิวหลายกว่านิดนึงนะครับ พี่น้อง ถ้ากินกับก็โอ้บ่จะอึดเลยครับ อันนี้เห็ดไข่นะพี่น้อง อันนี้บักนาวเอามาว่างซื่อๆนะครับ พริกนะครับ แล้วก็บักลิ้นไหมนะครับ นี่บักลิ้นไหมนะครับ นี่หัวหอมนะครับ ดอกกระเจียวนะครับ ปลูกเองอยู่บ้านนะครับ ต้นหอมมาครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อ มามามาแซ่บๆน้ำกันครับ ป่นกุ้ง ป่นกุ้งใส่ปลาซิวนะครับขมอำลำแท้ๆล่ะคิดว่า มาชิม อืม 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 เห็ดไข่